สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ วันนี้ ตรงกับวันจันทร์ที่ 10 มีนาคม 2568 นะครับ ขออนุญาตรีวิวสินค้าส่ง นะครับ อันนี้เป็นงานสั่ง จาก คุณโม่งนะครับไกรสอนบุญยวงศ์ ตำบลหนองยางอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมานะครับ ท่านสั่งมาหลายวันเลยนะครับเล่มนี้นะครับ เป็นมีดโบวี่ เรียวปลายครับคมยาว 13 นิ้ว กว้าง 2 นิ้ว 2 หุนนะครับ มีกาดให้นะครับ ด้ามไม้พยูงครับลายแดงดำ ยาว 7 นิ้วนะครับ ท่านสั่งมา 3-4 วันเลยครับงานเพิ่งเสร็จ เพราะว่าทำงานไม่ได้เต็มที่ครับมัน เป็นหวัดคัดจมูก ฝนถล่มนครพนม 3-4 วันติดๆครับ เลย เป็นหวัดนิดหน่อย สันจะหนา5 มิลครึ่งนะครับ 5.5 ครับ สินค้าพร้อมเดินทางส่งท่าน พรุ่งนี้นะครับ คุณโม่ง ไกรสอนบุญยวงศ์ครับ ตำบลหนองยางอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมานะครับงานท่านเสร็จแล้ว พร้อมเดินทางส่งท่านพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้ ด้ามยาว 7 นิ้วครับ ด้ามเราใส่หมุดให้แน่นหนาเลยนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นเหล็กตลับลูกปืนนะครับ พอดีจังหวะมีอันเดียวพอดีนะครับ ท่านอยากได้อีกก็คงจะไม่มีให้นะครับเพราะว่า เหล็กตลับลูกปืนไม่ค่อยมีครับ อันนี้ พอดีเหลืออันเดียวได้อันเดียวครับ ดูคมก่อนนะครับ เป็นมีดโบวี่ครับคมก็ประมาณนี้ครับ คุณโม่ง ไกรสอนบุญยวงศ์ตำบลหนองยาง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมาครับสินค้าท่านเสร็จแล้วพร้อมเดินทางส่งท่านพรุ่งนี้นะครับ <coughs> โคมยาว 13 นิ้ว กว้าง 2 นิ้ว 2 หุ่นนะครับ สันหนา 5.5 ด้ามยาว 7 นิ้วครับ ครับ มีการ์ดให้ ท่านไม่ต้องกลัว ครับ ตามที่ท่านสั่งนะครับ มีฝักท่อ PVC แถมให้ 1 อันครับ ไปพกใส่เป้ทิ้งใส่รถไปได้เลย ไม่ต้องกลัวบาดมือ โคมก็ประมาณนี้ครับ ครับผมครับ <coughs> ครับ รอรับสินค้าได้เลยนะครับ คุณโมงครับ สินค้าพร้อมเดินทางส่งท่านตอนเช้าพรุ่งนี้นะครับ ท่านใดสนใจสั่งทำ โทรมาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรให้ ขอบคุณครับ